ขายด่วนที่ดินแปลงนี้ ถูกมาก กลางหมู่บ้านหมู่ที่2ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ติดถนนสายหลัก แม่ริมโป่งแยงสะเมิงกิโลเมตรที่19นะครับ19นะครับ สวยมากครับ Amazing โป่งแยง รีบติดต่อมานะครับเนี่ยครับ ตามนี้ครับ 0889756298 กอบลาบครับ สวยไหมคุณ
สวยมากครับป๋า
สวยมากไม่มีใครเทียบนะ ดุดแดนเนรมิต ขายถูกครับ มีน้ำตกมีน้ำแร่แต่ตอนนี้หน้าแล้ง น้ำก็มีแต่หินผาครับ ไหลรินริน ติดต่อมานะครับโป่งแยงหมู่ที่2ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ นะขายถูกมากครับ กิโลเมตรที่19ด้านขวามือนะครับมาจากแม่ริมถ้ามาจากทางสะเมิงก็ซ้ายมือครับ มาละไอ้หนุ่มมง